ก่อนไปดูอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Action Girl Tutorial สวัสดีทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Action Girl Tutorial ค่ะ tutorial ในวันนี้วานจะมาสอนท่าเตะที่ง่ายๆเลยนะคะก็คือท่า Round Kick แล้วก็บวกกับ Jump Round ค่ะเป็นการเตะสามครั้งนะคะ round หนึ่งจากนั้น jump round ขาเดิมและกระโดดสลับ jump round ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ โอเคค่ะท่า round jump round นะคะลักษณะการเตะก็เป็นการ เตะราวหนึ่งทีนะคะจากนั้น jump round อีกทีนึงสลับแล้วเตะราวอีกข้างหนึ่งนะคะซึ่งท่านี้มันง่ายมากเลยนะคะพอเราเตะ round kick นะคะเข้าที่กระสอบทรายได้แล้วนะคะจากนั้นเตะราวอีกรอบหนึ่งแล้วให้เบรกขาเนี่ยไว้ที่กระสอบทรายแล้วจากนั้นเรากระโดดนะคะสลับเอวขึ้นเตะอีกข้างหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะหันข้างให้ดูนะคะเตะหนึ่งนะคะ เตะสองค้างไว้ที่กระสอบทรายกระโดดสลับเตะอีกข้างหนึ่งเข้านะคะลักษณะการเตะเป็นอย่างนี้ค่ะหนึ่ง สอง หรือสลับข้างหนึ่ง สอง ลักษณะนี้นะคะนี่ก็คือการเตะอุ้ยหล่นหล่นอันนี้ก็คือการเตะท่า round แล้วก็สลับเป็น jump round นะคะโดยการฝึกบิดสะโพกนะคะอ่ะท่านี้นะคะถ้าใครจะฝึกนะคะให้ฝึกการบิดสะโพกนะคะเวลากระโดดสลับให้บิดสะโพกให้ไวนะคะแล้วก็กระโดดขึ้นมาแล้วบิดสะโพกมันก็จะเป็น round jump round ต่อเนื่องได้นะหรือว่าถ้าใครที่อยากฝึกสะโพกเพียวๆเลยนะคะจะมีท่านี้มาแนะนำก็คือการเตะแบบสลับสะโพกเลยปั๊บปั๊บปั๊บลักษณะนี้นะคะถ้าใครทำคล่องแล้วเราสามารถเร่ง speed ได้นะคะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เป็นการฝึกสะโพกตัวเองนะคะให้มีการ twist การบิดในการเตะราวนะคะท่านี้จะเอาไปใช้เตะกระสอบทรายก็ได้เอาไปแข่งก็ได้นะคะหรือจะเอาไปโชว์ก็ได้นะคะหวังว่าทุกคนนะคะจะฝึกตามกันได้นะคะ เอาละค่ะ tutorial ง่ายๆในวันนี้นะคะ round jump round นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะถ้าเกิดว่าใครมีคำถามสงสัยอะไรนะคะก็สามารถถามมาได้เสมอนะคะถ้าใครชอบคลิปของวานอย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้วานนะคะกด subscribe ไว้ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปในคราวหน้าค่ะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ
ฝากติดตามผลงานของ Wanwan Studio และ Believe Martial Arts Academy ผ่านช่องทาง Facebook หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ